เขามีส่วนดูแลต่างหาก
ต่างหากก็ไปเอาผมไปคุยกับคนนั้นเลย
ไม่ใช่ที่นี่ โอ้ไปไม่ได้หรอกครับ
ไปไม่ได้แล้วเขาให้ระบุ
คือเขาจะให้คำตอบทีหลังนะครับ
ผมรอมา2 อาทิตย์กว่า
ปีหน้าเลยป่ะพี่
ทางเว็บ7 วันอ่ะเบื้องต้นผมไม่มาอย่างนี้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 
พี่เนาะ
ส่งทางโทรศัพท์ส่งทางอีเมลส่งให้ไปล่าสุดจนไปส่งไปหมดแล้วทำทุกอย่างแล้ว
อืม
ไม่เป็นไรครับพี่ยังถ่ายผมได้เลยผมก็ยังถ่ายเลย
และทำไมตอนพี่ถ่ายพี่ถ่ายได้อะ
พรุ่งนี้ไปกดสำนักงานนะพี่นะ
เป็นกฎครับ
ก็ใช่ไงผมทำแล้วผมผิดกฎตรงเนี้ยผมผิดอะไรก็พูดมาดิอย่างเงี้ยผมทำผิดอ่ะมีอ่ะระบุอ่ะแล้วเนี่ยระบุอะไรผิดผมผิดอะไรยึดค้อนผมเรื่องอะไร
ก็เดี๋ยวเขาจะตรวจสอบให้
ตรวจสอบ
เมื่อไหร่พี่
ผมรอตอนนี้ไม่ต้องเมื่อไหร่แล้วเอาตอนนี้ตอบเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ตอนนี้ตรวจสอบไม่ได้
อ๋อตอนนี้มันตรวจสอบไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ครับ
ทำไมถึงตรวจสอบไม่ได้
เพราะทางนี้ต้องแจ้งเรื่องไปอีกทีหนึ่ง
แจ้งเรื่องกี่รอบแล้วพี่ดูสิว่าผมแจ้งเรื่อง
ต้องแจ้งไปอีกเหรอเพื่อนผมแจ้งไปกี่รอบแล้วนะผมไม่อยากพูดเข้าใจป่ะ
อ่า
ผมนั่งมานานแล้วผมนั่งฟังมานานแล้ว
อย่างนั้นนะผมไม่รู้แต่นี่ว่า
อ่ะพี่ก็
ขั้นตอนมันเป็น
อ่ะ
รู้ไว้ซะว่าผมแจ้งมากี่รอบ
อย่างนั้น
ถ้าเกิดผมพูดไม่ดีนะพี่จริงๆเนี่ยชั้นเนี้ยถล่มหมดแล้ว
กี่ครั้ง
อืม
จริงๆไม่สนหรอก
ผมมานั่งฟังนานแล้วคือเขาบอกว่าอาทิตย์หน้ามาอาทิตย์หน้าเขาบอกผัดไปนู่นผัดไปนี่
ก็ยืดไปอีก อืม
ผมก็เบื่อเข้าใจป่ะนะไม่ต้องมานั่งฟังอย่างนี้ด้วย
เดี๋ยวรอนู่นตอบรอนี่ตอบ
บางทีมันเยอะไปมันหลายอาทิตย์แล้ว
พี่ลองคิดดิ พี่ลองคิดเลย
ขาดทุนไปเท่าไหร่แล้วอ่ะ
มันที่ว่ามันให้คำตอบไม่ได้ครับตอนนี้
ตอนแรกผมโอเค
โคตรโจ๊กอ่ะ
แต่ผมมานั่งคิดเดี๋ยวยืดอีก แล้วผมต้องมาอีกแล้วก็ต้องมาอย่างนี้อีกสุดท้ายมันก็ต้องอย่างนี้
มันได้ไม่คุ้มเสียไงนะเสียเวลาเสียอะไรผมอีก
อย่างนั้นเราเขาไม่รู้นะทีนี้ว่า คือ ขั้นตอนมันต้องเป็นอย่างนี้ต้องรอ
ต้องรอแล้วส่งมากี่ฉบับกี่อะไรแล้วอะนะ
แล้วทำไมคนอื่นมันไม่อะ
อ่าส่งไปตั้งนานแล้วอ่ะ
เดินเดินทุกอย่างทำทุกอย่างแล้วทำอะไรไม่ได้เลย เราต้องรออาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าผัดไปอีกอะไป2 อาทิตย์แล้วต้องรออีกเหรอเนี่ยผมไม่เข้าใจ
แจ้งเรื่องมาผมผิดเรื่องอะไรระบุอะไรมาเลย
แจ้ง
ณตอนนี้เลย
เขา
ตอบได้ผมตอบไปแล้วเนาะพี่เนาะเล่นพระด้วยกันก็น่าจะเข้าใจเนาะพี่นะเรื่องกันนี้มันนี่มันรูปแบบบริษัทพี่มันก็ต้องเข้าใจก่อนตามขั้นตอนใช่ไหม
ผมเอาณตอนนี้เลย พี่ ถูกผมเล่นพระหรือผมให้เซียนมาคุยกับพี่เอาปะ เอาไหม
ผมรู้จักเซียนที่ไหนแล้วพี่เนาะ
แค่นั้นแหละ
ก็นั่นไงพี่เป็นอย่างนั้นไงทางผมเลยนี่ไง
ใช่พระที่ผมประมูลมาเนี่ยของใครบ้างพี่
พี่ก็เป็นซะอย่างเนี้ย
ที่ผมจะเอามาตั้งประมูลแล้วผมไม่ได้ออกอ่ะ แล้วพี่มายึดค้อนผมเรื่องอะไร
เดี๋ยวรอแจ้งกลับ
เดี๋ยวผมให้เจ้าของพระให้มาเลยไหมเดี๋ยวพี่จะกล้าคุยปะล่ะพี่กล้าไหมแค่นั้นอ่ะ
ผมคุยกับพี่ยุทธเจ้าของ username
ใช่เนี่ยแหละ
นะ
อ่าเขา
ผมของผมโดยตรงเลย
ก็ พี่รอก่อนรอแจ้งก่อน
เลยไอ้นี่มานี่ไง
ก็
ใช่
อ่า
รอแจ้งก่อน
แต่คือว่าทำไมไม่ ทำไมอ่ะถูกปะถูกไหม
ไม่ใช่ผมไม่อยากมาด้วยเรื่องผมเหนื่อยผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยแต่คือเขาบอกมาอย่างนี้เข้าใจป่ะ
เยอะไปบางทีอ่ะ
เออ
นะพี่นะ
คือวันนี้พี่ก็ตอบให้ผมนะวันนี้
ผมขอแค่วันเนี้ยอ่ะผมขอได้คำตอบ
นี่ผมก็ขอดีๆแล้ว
ผมขอได้คำตอบทุกอย่างเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยพี่
ทุกอย่างผมจะได้รู้ไปเลยว่ามันยังไง พี่แจ้งไปเนี่ยพี่ลองนะแบบว่าเมลไปหา webmaster แบบปกติ เขาก็ตอบมาแบบปกติทุกอย่างแต่ทำไมของผมไม่ตอบ
ไม่ใช่น้าเห็นผมเป็นเด็กเปล่า
ไม่ใช่ไม่ตอบครับหรือไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่
เออ
นี่ผมก็โตแล้ว
ตอบมันตอบตามขั้นตอนเยอะเมลเยอะวันๆนึงนะครับนะเรื่องบางเรื่อง2-3 อาทิตย์ยังไม่จบเลยตามกันอยู่นะครับ
ตามแล้วผมตามผมเรื่องอะไรผมผิดอะไรเนี่ย
ไม่ใช่น้าคิดดูนะถ้าน้า อ่ะตามเรื่องคนอื่น2-3 อาทิตย์เนี่ยแล้วถ้าของผมอ่ะ
ผมส่งไปทีเป็นสิบ เป็นสิบ
เออ
เรียงกันไปเลยนะพี่
ไม่รอเดือนหน้าไม่รออะไรเลยอะ
อ้อยลองคิดดิเรียงเป็นสิบเลยเป็นสิบเลยอินโฟเป็นสิบเลยโทรศัพท์จนแบบว่ากี่รอบกี่รอบจนพี่ผัดกันรับผัดผัดผัดจนรับจนพี่รู้กันหมดอ่ะจนพี่ไม่ต้องถามแล้วว่ารหัสประชาชนอะไรอะไรยังไงแค่นั้นเอาเป็นว่าผมขอสายอ้อยนี่คือรู้เลยว่าเป็นผม
พี่โทรมาเมลมาอ้อยรับเรื่องให้ทุกครั้งแหละ
ใช่
สงสัย
มีคุยกับพี่อะรู้เรื่อง
รอ
ผิดอะไร
เหนื่อย
รอ
ผิดเรื่องอะไรอะ
เหนื่อยแล้ว
แค่คำตอบมันยากมากเลยวะ
แค่คำตอบ
ผมก็ไม่อยากมารบกวนด้วยผมอยู่ไกลนะเข้าใจป่ะ
ต้องมาทีอ่ะ
อย่างนี้ก็รู้ว่าทีนี้ว่า
ดูจะลืมว่าน้าจะให้มาทีๆอ่ะ
การให้คำตอบเนี่ยมัน อย่างนี้ไม่ให้คำตอบมายังไง
มันน่าช้าได้ไง มันน่ามันผิดสังเกตไหม พี่ว่ามันผิดสังเกตไหมถ้าพี่ไม่ใช่ webmaster webmaster เป็นใครถ้า ผมคุยทางนี้ไม่ได้ไปสักทีไม่ได้ยื่นเรื่องสักที
อ่ะพี่ยังไม่รู้เลยขนาดพี่ยังไม่รู้เลยว่า webmaster คือใครอ่ะถูกป่ะ
แล้วใครจะรู้ แล้วใครเป็นคนจ้างพี่อ่ะ เอาคุยกับคนนั้นน่าจะถึงเรื่องง่ายกว่าไหมหรือยังไง
เขาก็ให้คำตอบไม่ได้
ให้คำตอบไม่ได้อีก
ไม่ได้ครับต้อง
พี่รู้ได้ไง
แจ้งทาง webmaster อย่างเดียว
ผมก็แจ้งไปแล้วไง
อยากคุยกับอะไร webmaster อะไรเนี่ย
เอาเดี๋ยว webmaster มาคุยดิเอา
เออเขายังไม่รู้เลยว่าเขาคือใครและหัวหน้าพี่อ่ะ
webmaster มาคุย เออ
หัวหน้า ของน้าเขาอ่ะ
ของที่นี่ก็ได้
อืม
เริ่มมาคุยเลยแล้วให้คำตอบหน่อยแล้วผมจะแจ้งเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ฟังว่าผมงี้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  อ่ะคำตอบมาคือว่าแค่นั้นแหละ ไปแล้วผมโอเคนะ ตอนแรกผมว่าเดี๋ยวยื่นเรื่องอีกโทรมาไม่รับอะไรบ้างวางอยู่ดีก็วางเลยบ้างคุยไม่เข้าใจไม่ชี้แจง
ไม่ใช่สามนะคะคือ